หวง แล้วก็โกหก แล้วก็ทำลายสติสัมปชัญญะด้วยสิ่งมึนเมา ด้วยอบายมุขต่างๆมนุษย์ก็ทำบาปกัน ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ไอตัวมิจฉาทิฏฐิกรรมทั้งหลายมันก็สิงในใจแล้วมันแผ่ออกมาเป็นความร้อน พอแผ่มาปุ๊บมันก็ทำให้โซนชั้นบรรยากาศเนี่ย ดินน้ำไฟลมที่เป็นอากาศเสียหมดเลยทีนี้ แล้วมันก็กระทบกันตึ๊ดๆๆไป ยันไปโน้นแหละทำให้ดวงดาวบนท้องฟ้า มันเดินผิดรูปลักษณ์ น้ำขึ้นน้ำลงไอ้ดวงดาวพอผิดรูปลักษณ์ขึ้นมาเป็นเสร็จมีผลต่ออากาศ โซนชั้นบรรยากาศทั้งหลายเกิดวิปริตฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดพายุ เกิดแผ่นดินไหว เกิดน้ำท่วม เกิดภัยพิบัติ พอเกิดน้ำท่วมภัยพิบัติทั้งหลายเหล่านี้ ก็เป็นเหตุทำให้ บรรดาหมู่คนทั้งหลายต้องเสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตเบ็ดเสร็จปุ๊บ ตนเองเนี่ยเสียชีวิตยังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว เสียชีวิตด้วยความโกรธ เสียชีวิตด้วยความโลภเสียชีวิตด้วยความหลงก็ไปเป็นกลุ่มอมนุษย์ ก็เข้ามา เล่นงานมนุษย์ด้วยกันอีก เพราะตนเองโกรธ โกรธใครอ่ะโกรธว่าคนนั้นทำเราคนนี้ทำเราโอ้โหแต่เนี้ย อมนุษย์ก็เบียดเบียน เห็นไหมตอนเมืองไผ่สาลีก็เป็นแบบนี้เวสาลี ที่พระพุทธเจ้าไปสาธยายพระปริตรแล้วให้พระนนท์สาธยายพระปริตรพระพุทธเจ้า ไปโปรดสัตว์ นั่นแหละภัยจากอมนุษย์เบียดเบียนภัยจากข้าวยากหมากแพงใช่ไหม และภัยจากโรคระบาด เห็นไหมบ้านเราเนี่ยโรคระบาดข้าวยากหมากแพง แล้วก็ อมนุษย์เบียดเบียน แล้วก็เกิดการขัดแย้ง แล้วเกิดการเข่นฆ่า เกิดการเบียดเบียนกันอย่างหนัก เนี่ยมันมายกรรมที่ทำร่วมกัน ทีนี้พวกเราเห็นอย่างนี้แล้วพวกเราต้องไม่ตระหนกเลย ต้องไม่ตื่นตระหนก พวกเราก็ต้องหลอมรวมกัน เมื่อหลอมรวมเชื่อมประสานปุ๊บ แล้วก็มั่นคง มั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์และตั้งมั่นในศีล แล้วสวดสาธยายพระปริตร และประพฤติธรรม เมื่อพวกเราประพฤติธรรมไปเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งดีๆทั้งหลายมันจะเป็นพลังถ้ายิ่งเราเชิญชวนชักชวนนำพาให้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจิตใจและปัญญาได้มาอะไรปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนทั้งประเทศ พระพุทธเจ้าไปที่ เวสาลีหรือไผ่สาลีพระพุทธเจ้าเปลี่ยนระดับผู้นำ ระดับ เจ้าฤชวี 7,000 กว่าคนก่อน 7,700 คน พอเปลี่ยนระดับผู้นำประเทศคณะ ผู้บริหารประเทศทั้งหมด พ่อแม่ปู่ตายายายเปลี่ยนด้วย อนาประชาราษฎร์เปลี่ยนด้วยเลยเป็นการประพฤติธรรมทั้งประเทศ ฝนตกต้องตามฤดูกาล โรคระบาดหยุดอมนุษย์ไม่เบียดเบียน แก้ปัญหาได้ภายใน15วัน ฉะนั้นก็เรียกรัตนสูตรเวลาสวดกันยานีตภูตานีสมากตานี ภูมิมานีวายานิวาอันตริเขเป็นต้นใช่ไหม นั่นแหละ เวลาเราสวด รัตนสูตร ที่จริงเขาสวดด้วยรู้ความหมายด้วยเขาประพฤติปฏิบัติด้วยและมั่นคงในพระรัตนตรัยด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งประเทศ แก้ปัญหาได้ ทีนี้สังคมไทยเราเนี่ยไม่มั่นคง พวกเราเป็นกลุ่มน้อยไงไม่ใช่กลุ่มใหญ่70 ล้านเนี่ยที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมะอย่างเรามีกลุ่มเล็กๆเอง ถ้าเราหลอมรวม ประชากรหรือมนุษย์เนี่ยให้หันมาสมัครสมานสามัคคีและพากันตั้งมั่นในกุศล มันจะเป็นพลังมหาศาล จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงสังคมนะเข้านั้นก็เปลี่ยนแปลงโซนชั้นบรรยากาศเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ นะเข้ากับฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลดวงดาวก็เดินถูกรูปลักษณ์ก็จะไม่เกิดภัยพิบัติโรคระบาดไม่เกิดน้ำไม่ท่วมแผ่นดินไม่ไหว พายุไม่พัดพา แล้วเมื่อคนตั้งมั่นในศีลก็ไม่ฉ้อโกงไม่คอร์รัปชัน เมื่อไม่คอร์รัปชันและเศรษฐกิจก็ดี <laughs> เศรษฐกิจก็หมุนเวียนดีใช่ไหม เนี่ยเป็นแบบนี้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แล้วก็โซนชั้นบรรยากาศมันสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีมลภาวะ แล้วก็ข้าวกล้าก็ออกมามีรสชาติที่ดีเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ผลหมากรากไม้ทั้งหลายก็หอมหวานงี้เป็นต้น มันประพฤติธรรมเนี่ยมันกลับดีทั้งหมดทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต หนักเข้าก็คือว่าประเทศทั้งหลายก็จะกลับมาสู่ความสงบและความร่มเย็น เขาเรียกว่า ต้นไม้งาม แผ่ออกซิเจนออกมา ทำให้มนุษย์ได้อากาศที่บริสุทธิ์ มนุษย์มีจิตใจดีกระทำกรรมที่งดงาม และก็กระทำกรรมที่สร้างสรรค์ ได้ความสุขกายสุขใจแล้วก็ปลอดภัยเบิกบานเป็นสุขแล้วก็พ้นทุกข์ <laughs> ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามนุษย์เนี่ยทำกรรมที่งดงามอาศัยอานุภาพของพระรัตนตรัยแล้วสิ่งดีๆทั้งหลายก็จะเกิดขึ้น ความสุขความสงบความร่มเย็นก็จะกลับขึ้นมาสู่มนุษย์ อายุของมนุษย์ก็จะยืนโรคก็จะไม่ระบาด สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ผู้คนไปไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีการเข่นฆ่ากันไม่มีการฉ้อโกงคอร์รัปชัน ไม่มีการแย่งชิงของรักของหวงเป็นคนพูดจริงทำจริงมีความจริงใจไม่มีของมึนเมา เป็นเหตุทำให้มนุษย์นั้นเกิดความบ้าคลั่งหรือมัวเมา สิ่งดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ทำกรรมที่งดงาม มันก็จะเปลี่ยนหมด ประเทศก็จะกลับมาสงบแล้วก็ร่มเย็น ไปไหนไม่ต้องเปิดประตูเรือน แม่ลูกอ่อนเอาลูกมาเต้นบนอกได้อย่างสบายใจ <laughs> ทุกคนก็อวยศีลอวยทานกันใช่ไหม ไปไหนก็ไพ่ฟ้าก็หน้าใส ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เครียด เห็นหน้าพี่ใหญ่ปุ๊บโอ้โหยิ้มเป็นไงเศรษฐกิจกลับมาแล้ว <laughs> ใช่ไหมคือมันไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกุ้มไม่ต้องทุกข์เพราะอะไร คือมัน การหมุนเวียน ในการหมุนเวียนในเรื่องด้านเศรษฐกิจ มันมาจากสภาพจิตที่มันดีกระทำกรรมที่งดงาม แล้วก็เกิดการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เอื้ออาทรแก่กันและกัน ทุกคน ไปไหนมีความสุขวัดวารามก็มีคนใส่ชุดขาวเต็มไปหมด มาประพฤติธรรม หมอชาญชัยไปที่ไหนคนตามเต็ม <laughs> นี่ชวนบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมผลของการไม่ประพฤติธรรม มันไม่เสียเฉพาะเราอย่างเดียวมันเสียทั้งประเทศเลย ใช่ไหมถ้าหันกลับมาประพฤติธรรมมาเจริญศีล มาปฏิบัติทำสิ่งที่ดีงามทั้งหลายสิ่งดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อยากจะทำอะไรก็ปุ๊บนะ ทุกคนก็อยากจะมาต่างประเทศที่ไหนโอ้อยากจะมาดูวัดวาราม อยากจะมานั่งสมาธิ อยากจะมาเจริญจิตภาวนา อยากจะมาฝึกตนเองให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์อยากจะนิพพานอยากจะพ้นจากกองทุกข์ใช่ไหม มันก็มาได้อย่างไม่มีสิ่งใดๆมาขัดขวางตอนเนี้ย ถ้าอยู่แถวภาคอีสานนั่งกรรมฐานไม่ได้เสียงระเบิดลงตุบ <laughs> ใช่ไหม นี่เป็นต้น เข้าใจอย่างเดี๋ยวนี้ เนี่ยโทษของการเบียดเบียนกันเนี่ยมันเสียหายอย่างเงี้ยนะ แล้วนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวขาขาดเดี๋ยวแขนขาด ร้องไห้ทุกวันก่อนก็เนี่ยทหารจากสุพรรณก็เสียชีวิตก็อ้าวยืนรับกันอามาก็ต้องไปที่งาน ไป เผาไป ก็เป็นหลักของครอบครัว ก็ทำดีทำได้ว่าโอ้ช่วยกันช่วยกันสักพักหนึ่งเขาก็ต้องอยู่ของเขาด้วยความลำบาก แม่ก็พิการ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ต้องการชี้เห็นว่าไหมการสูญเสียเนี่ยมันเจ็บปวดอย่างนี้แหละ แล้วก็แค้นกันอย่างนี้ มันฆ่าลูกนะฉัน แล้วก็แค้นกันก็คิดให้ฝ่ายหนึ่งวิบัติ ขอให้ฝ่ายหนึ่งล้มตายฝ่ายหนึ่งวิบัติขอให้เขาอายุสั้นขอให้เขายังให้ มีอันเป็นไปโอ้โหคิดร้ายต่อกัน ประทุษร้ายกันแล้วมันจบไหม มันก็ไม่จบมันก็ก่อเต็มไปหมดเลย มันไม่มีจบใช่ไหม ลองสังเกตดูดีประวัติศาสตร์ มันก็หมุนเวียนกลับไปที่เดิม ที่สุดจริงๆก็นั่นแหละ พัดพรากเกิดภัยพิบัติโรคระบาด แล้วก็ต้องเจ็บปวด แล้วก็ต้องอาฆาตแค้น เสียชีวิตไปแล้วก็แค้นกันต่อ <laughs> แค้นกันต่อเจอกันเมื่อไหร่เดี๋ยวเล่นกันต่อ ใช่ไหมมันไม่ลืมนะไอ้กรรมเนี่ย เราลืมกรรมแต่กรรมมันไม่ลืมเรา ใช่ไหม มันไม่ลืมเราหรอกมันวิ่งตามหาเราจะเจอ กรรมปาณาติบาตมันก็ตามทำให้อายุสั้น กรรมอทินนาทานมันก็ทำให้ทรัพย์วิบัติ กรรมกาเมสุมิจฉาจารมันก็ทำให้ครอบครัวพัง กรรมมุสาวาทมันก็ทำให้ขาดความเชื่อถือ กรรมตัว ของมึนเมา มอมเมาคนด้วยหลายๆอย่างด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างก็เป็นปัจจัยทำให้สติปัญญาฟั่นเฟือนเลือนหลง แล้วในที่สุดจริงๆก็ไปไม่ถูก เป็นเหตุให้ทำกรรมทุกชนิดเลยเพราะคนมึนแล้วทำกรรมได้หมดเห็นไหม กรรมที่ทำทั้งหลายเนี่ยมันย้อนมาเล่นงานกระแสชีวิตของหมู่สัตว์นี่แหละ และมันไม่ใช่ย้อนกับคนอื่นอย่างเดียวเช่น ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ทำกรรมอย่างเงี้ยเรามาเจริญกุศลเนี่ยเราก็พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยเขาเรียกโดนหางเลข เนี่ยขนาดโดนหางเลขนะเช่น เราไม่ได้ทำกรรมปาณาติบาตกรรมอทินนาทานนะ แต่คนส่วนใหญ่ทำทีนี้พอเศรษฐกิจเจ๊ง เราไม่ถึงขนาดเจ๊งเราแต่เราโอ้โหรายได้เราลดยังมีนัยยะนี่ มันขนาดนั้นนะ เนี่ยมันขนาดนั้นเลย เนี่ยบาปกรรมเนี่ยมันไม่ลืมเรา เราอาจจะลืมมัน เราทำตอนเด็กเราอาจจะลืมเนี่ยเราทำมาชาติที่แล้วนึกไม่ออกเนี่ยทำมาหลายร้อยชาติที่แล้วคิดไม่ถึงเพราะไม่มีญาณหยั่งรู้ คนที่มีญาณหยั่งรู้เขาเห็นใช่ไหมเขาระลึกไปปุ๊บเขาเห็นว่าเราเวลามันให้ผลมาโอ้โหเนี่ยก็ตั้งรับเป็น รู้ว่าจะรับยังไงรู้ว่าจะวางใจยังไงรู้จะปฏิบัติต่อสิ่งนั้นอย่างไรรู้จะพัฒนาตัวเองอย่างไร แต่ถ้าไม่รู้ก็ได้แต่บ่นอย่างเดียว <laughs> ทำไมมันเล็งมาที่เราอย่างเดียวนะใช่ไหมคนอื่นไม่เล็งเล็งมาที่เราอย่างเดียว เพราะงั้นเถอะ มาทีไรแล้วเราโดนทุกทีโดนทุกทีเลยไม่เคยพลาดเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมันไม่ลืมเราอย่างเนี้ย ไอตอนทำเราก็ลืมคิดใช่ไหมแต่ตอนรับผลแล้วโหเจ็บปวด เจ็บปวดมันรู้สึกว่าเราได้ตั้งหลักแต่พวกเรามีจุดเด่นอยู่อย่างก็คือว่า เวลาบาปให้ผลเราก็ตั้งหลักว่าไม่มีปัญหา เราก็แมนๆกับมันนิดนึง <laughs> แต่ไม่ท้อ เร่งทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดจริงๆกุศลก็ต้องมีกำลังมากกว่าอกุศล บุญก็มีกำลังมากกว่าบาปใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ฟังอย่างนี้พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้าง
นี่
พอได้กำลังใจไหม
ผม หลังๆ ทุกข์ก็ไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ครับอาจารย์
อ๋อ
สุขก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
หลังๆก็เห็นมัชฌิมาปฏิปทาแถวนี้
ทุกข์มีไว้สำหรับเห็น
ครับ
ไม่ใช่มีไว้สำหรับเป็น <laughs> ใช่ไหม
ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ทุกข์
ทุกข์เนี่ยมีไว้สำหรับเห็น ไม่ใช่มีไว้สำหรับเป็นแต่บางคนทุกข์มีไว้สำหรับเป็น
เอาก็มี
สุขเนี่ยมีไว้สำหรับเป็น เห็นทุกข์แล้วใจต้องเป็นสุข ใช่ไหม เห็นทุกข์แล้วใจต้องเป็นสุขทำได้ไหม ประสบทุกข์แล้วใจเป็นสุขทำได้ไหม โหยังไม่ได้ <laughs> ต้องทำให้ได้
ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้เกิด
ใช่ ที่จริงแล้วคนที่เผชิญกับปัญหา ผ่านปัญหาแล้วก็ เข้าไปจัดการกับปัญหาได้ดีเป็นคนที่ชาญฉลาดเนี่ย สังเกตดูดิ คนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงสุดต้องเป็นคนที่ต้องผ่านปัญหาไหนใหญ่ แต่คนที่ไม่กล้าเจอปัญหาจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราก็ไม่ค่อยอยากเจอนะ แต่ถ้าเจอปัญหานั่นแหละแสดงให้เห็นชัดว่า เราเป็นคนมีบุญเยอะ ปัญหามันมาด้วยบุญของเราเนี่ย แต่เราก็ไม่อยากเจอบุญแบบนั้นใช่ไหม แต่จริงๆให้สังเกตดูดิมันต้องดิ้นรนฟันฝ่า แล้วก็ประสบความสำเร็จ พระพุทธเจ้าเนี่ยเผชิญปัญหาอย่างหนัก ตอนบำเพ็ญบารมี แม้แต่พระพุทธเจ้าแล้วก็เผชิญปัญหาอย่างหนัก แต่เพราะเรามี DNA ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราจึงต้องอึด ให้อย่างน้อยที่สุดก็คือมีพระพุทธเจ้าเป็นหลัก พอทุกข์ขึ้นมาปุ๊บนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วเบาเลย <laughs> นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ใช่ไหมท่านเผชิญปัญหามาทั้งนั้นแหละ เจอบาปกรรมให้ผลทั้งนั้นแหละแต่ท่านก็อึดแล้วก็ฟันฝ่าในส่วนจริงท่านก็สามารถที่จะเดินผ่านมันได้
ปัญหายิ่งใหญ่บารมียิ่งมาก
นั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลย
เมื่อใช้ธรรมะพุทธเจ้าแก้ปัญหาได้ทุกอย่างใช้ได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา
นี่ <laughs>
สารพัด
พี่ใหญ่มีลูกกี่คน
มีอยู่มีที่อยู่มี3 คน
อ๋อ3 คนเป็นกำลังได้ดีไหม อ๋อ ช่วยได้เยอะเลยนะ
ก็ ยังไม่รู้กับอนาคตไม่เที่ยง
<laughs> ช่วยดิเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้ว แล้วโยมมีอะไรอยากสอบถามอยากคุยไหม มีไหม
จะถามอาจารย์
มีไม่มีเนี่ย
มีใครจะถามอะไรอาจารย์
งั้นเดี๋ยวจะแจกของ ใครอยากได้วิทยุธรรมะเอาไปฟังบ้าง อยากได้ไหม เอาเลยมา เอาวิทยุก่อน
เดี๋ยวผมกับพี่ใหญ่ถวายอาจารย์คนละหมื่นนะเดี๋ยวใหญ่
อ้าว
เข้าบัญชีไหน
เอาวางไว้เถอะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้บัญชี
เดี๋ยวให้โยมถามโยมนะ เดี๋ยวโยม
ธรรมะ
พอดีทางเซเว่นเขาเอาคำที่พระอาจารย์เทศเอาไปสรุปเป็นธรรมะ อ้าวมีแจกหนังสือธรรมะ
เดี๋ยวผมรับไป ใครเอาไว้ดีๆ ไม่ รับแบบก็
ต้องเดินถาม
เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเลขบัญชีวัดจะโอนไป
โยมวัด
หมอจะโอนคืนเนี่ย แล้วเดี๋ยวใครจะโอน ให้ก็บัญชีวัดก็ถวาย
แล้วแต่
ก็เดี๋ยวพูดดังๆก็ได้บัญชีวัดก็จะมีสี่บัญชี
ขอลูกยืนรับนะคะ
ได้เลย
สร้างพระพุทธรูป สร้างศาลา
อยากไปฟังที่แคนาดา
โอ้ดีเลย โอ้ดีเลย
คือนะวัดมีงานยกโบสถ์อะไรเยอะแยะประมาณเยอะ ท่านถวายคนละล้าน
เมื่อกี้นี้หนูเอาให้น้าชายนะคะ
ได้
หมอก็ได้
<laughs> ทีนี้เซเว่นเข้ามาสัมภาษณ์มาเอาเทปที่บรรยายเข้าไปย่อ แจกพระเครื่อง พระอยู่ในเครื่อง <laughs> นี่แจกพระเครื่อง
พระอาจารย์บรรยายทุก อาทิตย์เลย
ใช่บรรยายทุกวันเนี่ยเดี๋ยวประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง มีโยมคอยอยู่ก็จะไปบรรยาย มีพระฟังด้วยเลย
เดี๋ยวว่าบรรยายมีอะไรบ้าง
ก็
สอนที่เราทำ
สอนกรรมฐาน
กรรมฐานทุกวัน
ใช่ใช่ ตอนนี้สอนสติปัฏฐานสี่
ใครจะทำอะไรก็
ใช่
พระอาจารย์ใช้เดิน
ก็ใช้ทั้งทุกอิริยาบถ
เรียบ
ทั้งยืนเดินนั่งนอน
ก็เดี๋ยว ก็ทำ
เข้าไปฟังได้
อยู่20,000โอนถึงเนี่ย
ในนี้ก็มีสติปัฏฐานสี่อยู่ ไปเข้าไปแล้วก็เปิด
ที่
ใช่
กำลังศึกษาอยู่
นั่นโอ้ได้เลยเป็นทีนี้ โยมเอา มีหนังสือที่โยมแกะไปแล้วเขา ตอนนี้ใครที่ ทำบุญ ของโยมนะทำบุญที่สร้างพุทธรูปเขาจะให้หนังสือเล่มเป็นเล่มใหญ่
พี่ใหญ่โอน
ทำใหญ่
อาจารย์ผมกับพี่ใหญ่ก็ทำบุญละ5,000 4 บุญเป็น20,000พี่ใหญ่เป็นคนโอนแล้วผมก็โอนคืนพี่ใหญ่หมื่นบุญคนละครึ่งแบบตามนะบุญคนละครึ่ง
โอ้ อ๋อ อ๋อโมทนาสาธุ
แต่ใครจะทำอะไรก็เดี๋ยวผมส่งให้พี่แล้วพี่ไปดูเอา ครับ
ที่นี่จะไม่เลี่ยไหล ไม่มีการเลี่ยไหลทุกรูปแบบ ใครอยากทำก็ทำไม่อยากทำเราก็ทำเรา
ที่บอกว่าพระแท้จะไม่ขอ พ่อแม่ครูอาจารย์จะไม่ขอ
ที่นี่ไม่มีการเลี่ยไหล
ต้องขอเอง ถ้าพระ
แล้วแปลกอย่างที่นี่ถ้าใครอยากจะมาทำบุญเนี่ย
ที่ขอ ไม่ใช่ไม่รู้
ใครอยากจะมาสร้างอะไรต้องมาสร้างเอง
ใช่ พระก็ไม่มีการขอ
ต้องมาคุมงานเอง
พระ ต้องเป็น
พระก็เพียงเป็นประธานให้อะไรครับ
คนพระพุทธเจ้าคือ ปฏิปโนคือ
แล้วก็ต้องมาทำเอง
ที่มามากราบคือพ่อแม่ครูอาจารย์หมดเลย
สมมติโยมอยากจะมาทำเองเนี่ยโยมก็ต้องไปหาช่างหาอะไรต่างๆต้องมาคุมเอง หรือไปรวมกลุ่มกันมาทำ
ก็สำเร็จด้วยจริง
แล้วก็พระก็จะบอกว่าทำอย่างนี้
ไม่มีการบังคับบีบบังคับก็แล้วแต่
ที่นี่จะเป็นแบบนั้น ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องทำ มันก็มาปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ที่นี่ ให้ไปเรียนอะไร
แล้วคอร์สหนึ่งกี่วัน
อ๋อจริงๆแล้วตอนนี้มันจัดที่นี่ลำบาก เพราะว่าที่กำลังปรับปรุง
ไม่มีก็ติดตามเลย
ถ้าฝั่งโน้นก็แล้วแต่มาอยู่กี่วันแล้วก็ เราก็จัดให้
นี่ โอ้นี่เนี่ย
แต่โดยมากเขาจะจัดที่อื่นกันก็นิมนต์ไปเพราะของเขาสถานที่เขาสะดวกกว่าเราเยอะ ที่นี่มันอยู่อย่างเป็นกรดเงี้ยเขาอยู่กันไม่ค่อยไหว แต่สายไม่ใช่สาย hardcore จริงๆอยู่ไม่ค่อยไหว ใช่ไหม สายอึดเนี่ยพออยู่ไหวเพราะไม่ค่อยมีกุฏิอยู่ แต่อย่างที่อื่นเขาก็มีอย่างยุพุทธเขาก็จัดเขาก็นิมนต์ให้ไป5 วัน 6 วัน 7 วัน หรือว่าตามที่ต่างๆเขามีสถานที่อยู่แล้ว แต่ที่นี่มันเราไม่ได้ เรามีแต่ป่าอยู่ข้างนอก พระมาก็อยู่กันในเพิ่งจบเนี่ย พระก็มาอยู่กัน เยอะ ในเดือนหน้าก็เป็นพระสายธุดงค์มาอยู่ ก่อนที่เขาจะเดินทางไปอินเดีย วันที่25เนี่ย เขาจะหล่อองค์พระพุทธ เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรสูง6 เมตร อาจารย์สันติ ที่เป็นประติมากรรมระดับโลก ที่เป็นคนปั้นรูปในหลวง เป็นผู้ปั้น
ใช่
มาได้เลย25 มกรา ที่สวนป่า
ไปค่า
งามก็ปั้นได้งามจริง เขาเป็นประติมากรรมแล้ว
แล้วเดี๋ยว
ฮะ ใช่ใช่ ไปฝั่งโน้นนะที่25 มกรา เริ่มตั้งแต่เริ่มจริงๆก็ 8:30 เป็นต้นไปจนถึงเที่ยง ถ้าไอเทเฉพาะพระเศียรกับพระหัตถ์ เพราะว่าองค์ใหญ่มาก6 เมตรเนี่ยโยมสูง6 เมตร สูง6 เมตรจะประดิษฐานบนศาลาสุธรรมามหาโพคา ที่ศาลา
เมื่อวานน้องเบนก็ฝันถึงพระอาจารย์เขาเคยไปฟังธรรมพระอาจารย์ที่ยุ
ฝันว่าไง ฝันว่าไง
ฝันว่าอะไรต้องถาม
ฝันว่าเห็นพระคุณเจ้าอย่างเดียวค่ะแต่ไม่มีการถาม
ก็เลยไม่เจอเลยวันนี้
คือก็เลยว่าเจอหน้าพระอาจารย์แล้วก็หน้าถามที่หมอว่าท่านเคยมาสอนที่หมอก็ตอบไม่ได้พอเห็นหน้าก็อ๋อ
อ๋อ
ไปแบบที่ ฟังธรรม